ยังไม่เคยมี หมอลำวงไหนทำได้ แค่เช็คเสียงเช็คซาวด์ คนแห่ดูเรือนหมื่น เป็นคณะใดนั้นก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายครับพี่หมอแคนแฟนหมอลำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยสีเกตชาแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับ เอฟ ซี ลาหน่อยอุ้งอิงแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงน้ำแน่เด้อครับเด้อ พี่น้องกสิว่าเว้าแห้งแน่เนื่องจากฝนตกครับ เว้าเสียงแข่งฝนนะครับพี่น้อง ฝนกระหน่ำ คลิปนี้สิมาเว้าฮอดจอดถึงหมอลำเนาะหมอลำน้องใหม่มาแรงแซงทางโค้ง กำลังเป็นที่โจทย์ขานกำลังเป็นที่นิยม ค่ำคืนนี้ครับจะเปิดทำการไลฟ์สด เป็นวันที่สอง เมื่อวานนี้ก็ได้ทำการเช็คเสียง เช็คระบบเสียงเช็คซาวเสียง โดยพ่อพญา พ่อพญาเสียงกาละเวกเอกหนองคู แล้วก็พระเอกเสียงเรียกฝนนนท์นันทพันธ์ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำแห่เข้าไปเบิ่ง คณะ หมอลำน้องใหม่ที่มีชื่อว่า แตกซวดซวดบันเทิงศิลป์ ศิลปินผู้นำทีมงานนั่นคือลาน้อยอุ๋งอิง นั่งควบคุมนั่งกำกับ ศิลปินผู้เด็กเข้ามาเทศเสียง ซาวดนตรีเองกับตัว ว่าง่ายๆควบคุมการผลิตด้วยตัวของตัวเอง เป็นผู้นำ ผู้นำผู้นำรุ่นใหม่ไฟแรง เมื่อแรกนี่ก็สิมีศิลปินรับเชิญอีกมากหน้าหลายตาครับพี่น้อง อย่าลืมไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจเด้อครับเด้อหลายผู้หลายคนเข้าไปคอมเมนต์ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิงแฟนเพจ เพิ่นได้ปล่อยคลิปเรียว การเช็คเสียงการเช็คซาวของพ่อพญา พ่อพญาเสียงกาละเวกเอกหนองคู แล้วก็พระเอก หนุ่มน้อยหน้ามน หรือว่าพระเอกเรียกฝนนนท์นันทพันธ์ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเนี่ยโอ้ยไปคอมเมนต์กันมากมายครับ ต่างก็รอดูคืนนี้ คืนนี้ปูสาดนาหาดแน่นอน ไผมาซาสาดเต็ม มาลุ้นกันครับว่าคืนนี้หมื่นหรือว่าสังกะสีจะแตกอีกหรือไม่ หรือว่าเป็นหมอลำ หมอลำที่ตั้งใหม่ก็จริง แต่ยังครับกระแสกระแสตั้งแต่วันแรก บ่คิดว่ากระแสจะแรงขนาดนี้ บ่เคยเห็นคณะหมอลำวงใดตั้งขึ้นมาใหม่มีการไลฟ์สดคนดูเรือนหมื่นถึงขนาดนี้ แสดงว่าไอ้คนเบิงคนชมเนี่ย อยากจะเข้าอยากจะมาเบิงอีหลีครับ หลายคนดูตั้งแต่วันแรก เม้นเข้ามาว่าดูตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้าย ยังม่วนคือเก่า คนบ่ยับย้ายใส่สวยไปทางไหนบ่หลุดหมื่นว่าซะเถอะคนเบิ่งอ่ะถือว่าเป็นอ่าเปิดทำการไลฟ์สดประสบผลสำเร็จสำเร็จตั้งแต่วันแรก หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งเข้าเสียนได้ได้จังไหนครับ วันแรกที่ขึ้นเวทีก็ประสบผลสำเร็จแล้วนี่วันแรกที่ตั้งวงก็ประสบผลสำเร็จอีกเช่นเดียวกัน หลายครั้งหลายเทื่อที่ลาอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งนี่ก็ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งในวันแรก พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำบ่ถิ่มบ่ป๋าครับไลฟ์สดทางช่องการชัยลำเพลินออฟฟิเชียลก็อย่าลืมไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งพร้อมทีมงานชาวคณะณโอกาสช่วงนี้ครับบ่ว่าศิลปินรับเชิญกำลังเตรียมตัวเดินทางมาเนาะมายังสถานที่ทำการแสดงนั่นคืออยู่ไสครับบ้านเลขที่สามหกหกบ้านหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเมื่อคืนหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งก็ได้เชิญชวนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำพ้อกันสองทุ่มยกนิ้วสู้มือให้สองนิ้วพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำคิดเอาเองครับสองนิ้วของหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งคือการสู้ครับ คือใจของหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่สู้ เพราะว่าฝนจะตก ก็เปิดทำการแสดงเหมือนเดิม เนื่องจากว่านำสถานที่ทำการแสดงเป็น หยังครับ อินดอร์ นั่นคืออยู่ในอยู่ในกรอบอยู่ในโล่ง บ่ได้อยู่บ่ได้อยู่ในที่โล่งแจ้ง มันมีหลังคา ถ้าฝนถ้าบ่มีลมนะครับ พี่น้องก็อย่าลืมครับไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจหมอลำน้องใหม่ที่กำลังมาแรง บ่ต้องแต่งเนื้อบ่ต้องแต่งโตเอียงให้มัน อ่า โก้บ่ได้ให้มันงามครับ หมอลำคณะนี้ไม่เน้นการแต่งตัว ไม่เน้นเสื้อผ้าอาภรณ์ แต่เน้น เน้นความสนุก เน้นความม่วนซื่น สร้างความสนุกสร้างความม่วนซื่นให้กับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ว่าง่ายๆครับมาเพื่อมอบความสุขโดยตรง มื้อแลงกันสิมีอีสิมี จะมีคอนเทนต์อีหยังแน่ รอลุ้นครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ หลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็มีการวางแผนวางสคริปต์ คือมีการจัดสคริปต์ครับ ว่าจะโชว์อะไร อ่าอย่างไรบ้าง เห็นบอกครับ หลาน้อยอุ๋งอิ๋งเฮ็ดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมีการวางแผนนะครับ ไม่ใช่ธรรมดา คลิปนี้ฝากตอนเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับขอบคุณที่มาเบิ่งมาแย่งพ้อกันคลิปหน้าสบายดีครับผม